อย่าให้ความสงสัยจำกัดคุณ คุณรู้ไหมว่า พระบิดาของคุณทรงเป็นผู้ออกแบบ และดำเนินแผนการต่างๆ ตามพจนานุกรม คำว่าแผนการคือ สิ่งที่กำหนดจะทำ โดยคิดวางไว้ก่อน งานที่คิดวางไว้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ล่วงหน้า ฉันเชื่อว่าคุณคือแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงคิดถึงทุกสิ่งที่จำเป็นต้องจัดเตรียม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในชีวิตของคุณ และคุณอาจสงสัยว่าเป้าหมายนั้นคืออะไร เป้าหมายนั้นคือ แผนการแห่งสันติสุข แผนการแห่งชัยชนะและความสุข พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาที่ดี และแผนการของพระองค์สำหรับคุณก็ดีด้วย บางทีคุณอาจพูดว่า ฉันไม่คิดว่าพระเจ้ามีแผนการดีๆสำหรับฉันหรอก พระเจ้าคงลืมฉันไปแล้ว พระเจ้าทรงรู้จักคุณ ทรงรู้จักคุณอย่างสมบูรณ์ พระองค์ทรงเห็นความสงสัย ความกลัว น้ำตาของคุณ ดูสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสอง พระองค์ทรงตัดสิทธิ์คุณหรือไม่ หรือพระองค์ตรัสว่าไม่มีอะไรดีจะออกมาจากคนนี้เลย หรือไม่ ไม่เลย พระเจ้าไม่ทรงหมดหวังในคุณ พระองค์ไม่มีทางยอมแพ้เมื่อเป็นเรื่องของคุณ แผนการของพระองค์คือการทำให้คุณเป็นคนที่พระองค์ต้องการให้เป็นเสมอ และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ พระองค์ทรงสร้างคุณให้สะท้อนพระสิริของพระองค์ สำแดงความยุติธรรมของพระองค์ และแผ่ขยายความรักของพระองค์ไปรอบตัวคุณ พระองค์ทรงเลือกคุณอย่างรอบคอบ และทรงเรียกคุณอย่างอ่อนโยน อย่าให้ความสงสัยหยุดคุณ ทำให้คุณช้าลง หรือจำกัดคุณ คุณเป็นลูกที่รักของพระองค์ และแผนการของพระองค์สำหรับคุณจะสำเร็จ คุณคือการอัศจรรย์